มาแมปนี้เราเล่นไอโบ
แบบนี้ต้องเล่นโยรุ
เล่นเฟรสเล่นเฟรส แล้วแต่เลยจะเล่นโยรุก็แล้วแต่มึง
A few moments later.
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้วแมกนัมเหมือนเดิม
แป๊บนึงชาร์จ
หรือจะเอานี่ดีวะ
แมงนำ
เอาพกเก็บเสียงมั้งดีกว่า
เป็น
โกส
ใช่
เอาโกสมาเล่น มึงวาง
อย่าเพิ่งควัก
สปาร์ต้าในมือลงแล้วก็จะยิงแบบทิกแท็กโท
ไอ้เหี้ย
เอา มา
แล้วมึงให้บอทไอ้มึงให้เวลสามถือระเบิดเนี่ยนะไอ้เหี้ย
บีมาบี ไม่มาบีกันวะ
ไอ้ยมา
เฮ้ยโอ้โหแม่งอยู่หลังไอ้สัตว์ ยิงยิงยิง อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ที่ผ่านก็คือโดนเข้าหลังตะเกีย ยังไงครับ โดนถาโถม โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยหน้ารูไอ้สัตว์
ยังไงโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหชักแม็กต่อหน้า
ยิงระยะเผาขนไม่โดนไอ้เหี้ย เย็ดเคเย็ดเค
สวย
วินสโตนฝั่งเราเอาเรื่องว่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาบัฟซะหน่อย ไงนีออน
เพิ่ม damage ไม่ใช่เหรอตอนตะเกียบ
โอ้
อู้ห่วย
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เมื่อ B มันดันไม่เข้ามันก็มาเข้า A แค่นั้นแหละ
แตกไปหนึ่งนะตรงกลาง
โอเคสวย
เออ frame rate ตก
สวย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  วางเลยไอ้เหี้ย
วางเลยวางเลย
หลังหลังไอ้เหี้ยหลังเข้าหลังเข้า หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า ต้องอยู่อย่างงี้วะจุด position
ใจ ตัวเองท่านผู้เจริญ
เฮ้ย โอ้ยิบหายแล้วกูยิงไม่โดนไอ้เหี้ย โยรุอยู่ใน site โยรุมันอยู่ใน site โอเคสวย
เออเห็นละ
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนไอ้สัตว์กูแม่งใจร้อนเกินไปไม่ นิ่ง
go go go
เราเล่นเอาสนุก เฮ้ย สวยงาม
ช่วยหน่อย
ข้างหลังมีไหมไม่มีช่วยไงอะอยู่ในไซส์กันเนี่ย
มันตาบอดมันตาบอด
โอ้โหมีชุบด้วยเฮียเอ้ย เฮ้ยโยโร เอ้ยโอ้ไอ้เฮียเอ้ย
เว้ยโดนหลอย
โอ้ยพอบีพวกมึงกันเต็มที่เนาะ โอ้โหไอ้เฮีย มีตัวบนด้วยเฮ้ย กูก็เสียวโยรุมาข้างหลังจังเลย สวย มีฮิวไหมเพื่อนมีฮิวกูหน่อยได้ไหม ซ้ายขวามีไหม ซ้ายขวา โหไม่มี โอเคไม่มี
เฮ้ย
วางแม่งอะไรกันอะ
มันอยู่โน่นมันอยู่ถ่าย
โอ้โหโยรุแม่งวาร์ปมา
มันอยู่กลาง มันอยู่กลางตัวนึงไม่เจ็บ
โอเค
มาแล้ว
ไป กัดมันในโบ
ตาบอดมันตาบอดยิงมาดิ
ก็เห็นอยู่
ยิงทะลุเลย
ก็รู้อยู่มันตาบอดอะ
ต่อเลย1-1สไนยิงมาดิ เฮ้ยอย่าค้างดิ
ไม่ค้าง
ตายเลย มันหนีแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ทัน
มันหนีมันหนี
ทัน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  ทันอยู่
ไม่ทันตาย
ทัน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 
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
ช่วยเหี้ยอะไรสัตว์ โยยุโยรุโยยุเหี้ยอะไรล่ะ โดนเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยหลังไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งอยู่หลังกูอีก ตามมานี่ดิมา บีให้เร็วเลย
มาแล้ว
ระวังโยรุแค่นั้นแหละ
เออ
เอาแล้วคนเดียวด้วยมึง โชว์ไป เฮ้ยสวยตัวเดียวระวัง
มันอยู่หลังกูตะเกีย
ถอยเลย อยู่ระยะนี้พ้นระยะนี้ โอ้โหไอ้เหี้ย มึงไม่น่าออกตัว
มันอยู่หลังกู
มึงไม่น่าออกตัวไปเลย
เดอร์ ชื่อมันโคตรเท่เลย
สวย
ยิง
สวย
อ๋อ ไอ้เกียร์ดับโด
ต้องเล็งดีๆว่ะ
ลงสายนาเห็นไหมนะตรงกลางประตูกลางประตูกลาง ประตูกลาง
เฮ้ย
บอกแล้วให้ใช้จอ144 เฮิร์ตซ์ไอ้เหี้ย
จอ144เฮ้ย โอ้โห ไอสัตว์
Last player standing.
ไม่ทันละ กูไม่ทัน
ทีเดียว ทีเดียวตาย
อันติโซว่ามันแรงไอ้เหี้ย
no
แล้วเลือดกูเหลือแค่นั้น
no ตัวลันไม่ตาย วัฒ นาถาน
Last round in the half.
มาสัตว์ทุ่มสุดตัว
Reloading.
เปลี่ยนฝั่งไว้ไหม
ทุ่มสุดตัวเลยรอบเนี้ย เอาไอ้เหี้ยหลุดคนนึง support หลุด
ใครหลุด
ที่ผ่าน4-5เนี่ย
โอ้ไม่เป็นไรมันไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมอะไรเหี้ย
มึงก็ว่าโอ้
ตายแล้วเพื่อน
เลือดเหลือ5เนี่ย โดนยิงนัดเดียวกันไปแล้ว
เอ๊ะ ยิงให้โดนหัว คนละเม็ดแค่นั้นแหละ
ปล่อยมันยิงโดนตัวเรามันก็ตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
มันน่าจะแอบมัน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 ก็เจ็บ กูเลย กู ตาย
นั่นไงไอ้เหี้ย
ฮ่าฮ่า
นึกว่าเขาอยู่ที่กล่องเหรอไม่ใช่เขาไปอยู่นู่นประตู
ดี
ยิง
Last player standing.
เอ อ กู้ไปกู้ไปกู้
One enemy remaining.
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห เฮีย โอ้ไม่เป็นไรมันไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมอะไรเฮีย
เนี่ยถ้าทีมเราอยู่ครบมันก็มีโอกาสชนะ
ชนะอยู่แล้วไอ้เฮีย
มันอยู่ไม่ครบไง
เก็บเก็บเก็บ
เก็บดิอติกูจะมีแล้ว
เลยไอ้ย้อนกับไอ้ตัวระเบิดอะ เก็บเป็นปืนเข็ดเป็นปืนเก็บปืนเป็นปืนเชื่อกู
โอเคอ
One enemy remaining.
ติเลยเหรอ
Spike down B.
เอานี้ดีกว่า
เจ็ดเคเขาสวยไอ้เหี้ย ไอ้เคลองชักแม็กนี่มันให้
เฮ้ยชักแบ็คเคีย อะไรไรสัตว์
Last player standing.
หวย เหี้ย
อะไรให้เพื่อนยิง โอ้ไอ้เคียจีก็ไม่โดน
โอ้ยควาย นีออนโซน ไปแล้วยิง
นั่นไงกูว่าแล้วโยรู้ต้องเข้ามา
ไม่ใช่ตัวนั้น
โอ้โห เดี๋ยวเจอตัว
ไอ้กินข้างหลัง เออทำดี ไอ้เคนเก็บดิ มันอยู่ในบ้านสวนลุม
โอ้
Player standing.
แม่งเอ้ยระวังโยรุก็ระวังระวัง
มันวางเบิดมันวางเบิด
โซว่าก็ระวัง
Spike planted.
ใช้ skill ดิเพื่อน
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมันตามเราทันแล้วเนี่ยบี
เชี่ยมันปิดรูไอ้สัส
มีไหม โอ้ยโยรุไอ้เหี้ยทำไมโผล่ตรงที่จุดระวังขวามือ
Last player standing.
ไอ้เหี้ยโยรุมันอยู่ขวา
เออซ้ายขวาเลย
กูเสร็จโยรุทุกครั้งเลยค่ะ
เยอะเยอะนีออน
เรียบร้อยตาย โอ้โหก็มีชุบนี่หว่า
ขวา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 
เอ้ายิงไม่ตายอีก
จะแตกแล้วจะแตกแล้ว
เคอันติเลยวะ
Spike down B.
ขวาขวามันขวา
เคจีจี
โอเค
จีหอยจี
Last player standing.
จีไม่แรง
โอ้ ยเฮ้ย ต้องพึ่งลุงแล้วแหละ ลุงอยู่มา7 ปีแล้วทำอะไรได้มั่ง
ไม่ใช่ลุงคนนั้น นี่ไงสัตว์ลุงอยู่มา 7 ปี
โอ้ลุงเอ้ยลุง เออมันยิงทะลุ ลุงใจเย็นๆนะลุงลุงลุงแก้เลย แก้เลย
Last player standing.
นั่นไงไอ้เหี้ย
หลังหลัง ระวังหลังเข้านะ โคกโคก
ผ่านไม่ทันละ เฮ้ย โอ้โห
One enemy remaining.
ไอ้แค่มันบินมา <laughs> ระวังนะเฮ้ย
โอ้ยมันนันติ ทะลุกล่องทะลุกล่อง
ก็ยิงทะลุกล่องอยู่เนี่ย ไอ้เคียวาร์ปมาละ
Last player standing.
โอ้ยเคียบาเลต โผล่ไม่ได้เลยเคียโผล่ในร่องโดน
Spike down B.
เอาแล้วมึ
ใจเย็นฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียง
งคือความหวังของพ่อแม่แล้วเพื่อน แล้วความหวังของทีมด้วย อันติด้วยนะ โอ้โหไอสัตว์หลบอันติได้2อันติเลย
30 seconds left.
แต่ก็ไม่รอดอยู่ดี
เออ
Attackers win.
เอ้ยเยี่ยมไปเลย
โอ้ไม่เป็นไรมันไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมอะไรเหี้ย